อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาวหาดใหญ่ทุกๆท่านนะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ ค่ะ สาขาควนลังนะอันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นสาขาสองของอังซอรีที่อยู่ตรงในเมืองสาขาหนึ่งนะคะของอำเภอหาดใหญ่วันนี้เราก็จะมาแนะนำในส่วนของสาขาสองนะวันนี้ว่ามีอะไรจะจำหน่ายบ้างทางด้านโซนซ้ายมือเนี่ยแหละซ้ายมือจำได้ท่องก่อนนะว่าซ้ายมือนะคะจะเป็นในส่วนของอ่าถังเก็บน้ำนะคะหรือว่ารถเข็นปูนก็ดีนะแล้วก็ขยับเข้ามาภายในร้านนี่เดี๋ยวค่อยแนะนำกันมาเรื่อยๆให้น้องเดินตามมานะภายในร้านของเราก็จะเป็นในส่วนของเครื่องตัดหญ้าค่ะที่โชว์ด้านหน้าร้านลูกค้าอยากได้สองจังหวะสี่จังหวะบอกน้องได้เลยนะบางคนไม่อยากไปไกลหรือว่าอยากได้ของที่เยอะกว่านี้สามารถสั่งจากขาสองสาขาสองได้เดี๋ยวเราไปที่สาขาหนึ่งให้นะคะราคาโปรโมชั่นเดียวกันขยับเข้ามาด้านในร้านค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะอุปกรณ์สายลมสีสเปรย์นะเดี๋ยวให้น้องดูทั้งสองฝั่งเลย นะคะลูกค้าจะได้ไม่ต้องเบื่อกันนะ นะคะตรงนี้จะเป็นสีสเปรย์เอ้ยนะคะสีกระป๋องก็มีนะสีผสมก็มีแล้วก็ในส่วนของหลอดไฟ นะคะเครื่องมือช่างโซนต่างๆนะคะนี่พี่ลูกค้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวให้น้องรับลูกค้าเลยจ้ะก็จะเป็นในส่วนของนะคะพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนี้คือเป็นแค่ตัวแบบออเดิร์ฟนะตัวโชว์เฉยๆนะคะมีตัวจริงมีของเยอะกว่านี้บางคนลูกค้าดูในเพจร้านนะสามารถสั่งได้ค่ะเดี๋ยวเราเอามาจากสาขาหนึ่งให้โซนด้านฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือช่างแบรนด์ต่างๆค่ะ Stanley d w a l ค่ะ Ingco นะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Bosch Makita Pumpkin ค่ะ Value D-Max นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Makita เอ็ม ที ลูกค้าบางคนสงสัย Makita เอ็ม ที คืออะไรมาเทคเก่านะคะนะเพราะลูกค้าจะไปหามาเทคไม่มีแล้วนะจะเป็น Makita เอ็ม ที แทนนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Makita เลยนะคะเครื่องฉีดน้ำเครื่องสูบน้ำค่ะตัวนี้ปั๊มน้ำปั๊มหอยโข่งนะปั๊มอัตโนมัติค่ะมีทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ก็ดีนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องสูบน้ำปั๊มลมขนาดต่างๆนะคะมีแบบทั้งโรตารี่ oil free ค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของสายพานแต่สายพานที่นี่เราไม่ได้เอามาโชว์ถ้าลูกค้าอยากได้งานหนักในส่วนของสายพานจะอยู่ที่สาขาหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าขี้เกียจไปไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาส่งให้นะราคาโปรโมชั่นเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นยาการเกษตรด้านบน นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะคะเครื่องยนต์เครื่องสูบน้ำนี่มีตั้งแต่อ่านี่สองนิ้วนะคะแล้วก็มีสามนิ้วก็มีนะลูกค้าบางคนอาจจะได้แบบอยากได้ท่อใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นนะคะเครื่องยนต์แบบน้ำมันตัวนี้น้ำมันเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นเหมือนเครื่องเปลือย นะคะไม่มีโครงแบบนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของพลั่วนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของผ้าใบก็ดีมีหมดนะคะอุปกรณ์เนี่ยนี่จะเป็นเคเบิลคายค่ะสายเชื่อมเป็นม้วนก็มี แบบตัดขายแล้วก็มีใช่ไหมอ่ามีตัดขายด้วยนะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเลื่อยก็ดีนะอุปกรณ์เกษตรการก่อสร้างเรามีหมด นะคะด้านนี้ก็มีสายพานลูกค้าบางคนอาจจะเห็นว่ามีน้อยแต่สั่งได้ค่ะสาขาหนึ่งเรามีเยอะ นะเราส่งมาให้ได้นะมีทั้งแบบว่าราคาเป็นแพ็คก็มีเนาะราคาทั้งมีราคาถ้าลูกค้าคนไหนที่อยากได้ราคาส่งซื้อเยอะๆก็มาที่ร้านได้นะเขามีจัดในส่วนของโครงการราคาส่งให้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดับเบิลยู โฟร์ ดี นะคะพวกสีพวกสีทาไม้สีทั่วไปนะบอกเบอร์ได้ สีผสมของเราอยู่ที่สาขาหนึ่งใช่ไหมมีเนาะสาขาหนึ่งมีสีผสมนะคะถ้าลูกค้าบางทีมาสาขาสองนะตอนนี้เครื่องผสมยังไม่เข้านะคะก็มาดูได้แต่สั่งได้ถ้าลูกค้ามีสเปคมาอยู่แล้วนะคะเข้ามาเดี๋ยวโซนกลางเรามาโซนกลางตรงนี้นะอาจจะมองว่าร้านเราร้านเล็กๆนะแต่บอกก่อนเลยว่าสาขาหนึ่งเราใหญ่มาก <laughs> อันนี้เป็นสาขาย่อยเพิ่มมาเปิดเพิ่มนะคะยังไม่พร้อมดีแต่ว่าเราอยากแนะนำให้ลูกค้ารู้จักก็จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์ลมค่ะตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สีนะคะตัวนี้จะเป็นแว่นกันสะเก็ดเอ่ยลูกล้อเอ่ยค่ะซิลิโคนก็มีล้อยางก็มีนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของแดบค่ะพวกนี้จะเป็นแดบเป็นซิลิโคนนะลูกค้าเลือกได้เลยเทปพันสายไฟนะคะเทปพันเกลียวเชือกนะใบตัดใบเจียค่ะ นะโซนนี้ก็เป็นใบตัดใบเจียนะอุปกรณ์กุญแจค้อนก็มีอะเยอะแยะตลับเมตรก็มีค่ะลวดชงลวดเชื่อมนะมีตั้งแต่เครื่อง MIG สิบห้าโล MIG ห้าโลก็มี นะคะเกรดอาร์กอนเกรด แอล พี จี เกรดออกซิเจนมีหมดนะ นี่ค่ะ accessory ต่างๆลูกค้ามาเดินดูได้เลยบอกก่อนเลยว่าราคาถูกแล้วก็ประหยัดราคาที่สาขาสองบางคนไม่อยากไปไกล นะสาขาหนึ่งเราก็จะอยู่ห่างจากสาขาสองประมาณสี่กิโล นะอาจจะจราจรติดขัดนิดนึงก็มาที่สาขานี้ได้นะอุปกรณ์ประแจต่างๆค่ะตัวนี้ลูกค้าลองดูนะในส่วนของอุปกรณ์นะเดี๋ยวให้น้องสูบให้ดูเห็นชัดๆเลยนี่อุปกรณ์ของเรา นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครีมก็ดีค่ะประแจเลื่อนประแจปากตายนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของครีมเลื่อนนะทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้กรรไกรตัดสังกะสีคัตตรงคัตเตอร์มีหมดนะคะ นะแล้วก็จะมีในส่วนของสายไฟนี่แบบเป็นม้วนก็มีค่ะ นี่ นะ พวกนี้จะเป็นในส่วนของสายไฟแบบเป็นม้วนพวกนี้จะเป็นดอกสว่านค่ะบนสว่านเป็นอะไรเงี้ย สาขาสองเราใช้บัตรเครดิตได้ไหมยัง อ่ะอันนี้โอนได้นะคะยังใช้บัตรเครดิตไม่ได้แต่โอนได้นะคะบอกว่าโอนได้ค่ะไม่มีชาร์จนะคะก็จะเป็นในส่วนของ accessory ค่ะแปรงทาลูกปืนนะคะ ฐาน accessory ต่างๆมากมายเดี๋ยวให้น้องซูมให้ดู นะคะตัวนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ปั๊มน้ำนะคะเป็นก๊อกเป็นอะไรต่างๆเลย นะบางทีลูกค้าบางคนอยากสนอกสนใจ คลิปนี้เราอาจจะยาวนิดนึงนะคะเป็นการแนะนำร้านนะลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อหนูนะ ถ้าเบื่อเราก็คอมเมนต์ข้างล่างได้อย่าเบื่ออย่าเบื่อดีกว่าค่ะนะก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยค่ะอุปกรณ์ของห้องนงห้องน้ำนี่อุปกรณ์ลมก็มีค่ะ ก๊อกนะคะเครื่องซักผงเครื่องซักผ้าท่อโฟเดนต่างๆมากมายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ท่ออันนี้บอกก่อนนะว่านี่เป็นพวกข้อตรงข้อต่อข้องอนะคะ นะลูกค้ามาถามว่ามีท่อเมตรขายไหมมีเดี๋ยวพาไปดูน่าจะอยู่ในโกดังกำลังขนกันมานะคะนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของลูกบิดบานพับค่ะนะตัวชั้นตัวอาเขานี่ก็เรียกว่าอะไรนะหัวสูบน้ำอ่า ต้องค่อยๆนึกค่ะค่อยๆระลึกไปเรื่อยๆ <laughs> ค่อยๆระลึกไปเรื่อยๆนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ท่อปลาข้อต่อข้องอนะคะอุปกรณ์หัวจับเชื่อมตัวจุดแก๊สหัวแก๊สมีหมดนะตัวนี้เป็นพุกพลาสติกนะคะพุกเคมีพุกตะปูแล้วก็มีนะนี่อันนี้จะเป็นพุกต่างๆนะคะตัวนี้เป็นพวกบานพับนะคะพวกนี้ นะลูกค้าจะหาเยอะแต่ของเราจะจะจำหน่ายเป็นมาเป็นซองๆบางคนใช้ไม่เยอะเราก็มีหลายแบบราคาไม่แพงด้วย นะราคาเราติดให้ทุกคนเลยนะคะถุงมือต่างๆนานานะกระดาษทรงกระดาษทรายขัดน้ำขัดแห้งมีหมดค่ะ นะคะลูกค้าอยากได้ตัวไหนก็แวะเข้ามาดูได้เลยที่นะคะ Master Hardware สาขาควนลังหรือว่าถ้าหาของไม่เจออยากได้ของเยอะกว่านี้ก็ที่ Master Hardware ค่ะ by อังซอรีสาขาหนึ่งนะคะอยู่ในเมืองใช่ไหมเรียกในเมืองเนาะ <laughs> พี่มาไม่บ่อยค่ะอ่ะนะส่วนนี้จะเป็นน็อตพวกสกรูค่ะนี่พวกท่อพวกสายไฟนะท่อขาว นี่ค่ะพวกท่อขาวพวกนี้คลิปนี้ส่วนมากจะใช้กับสายไฟถ้าท่อประปาจะเป็นสีฟ้านะคะพวกน็อตพวกสกรูพวกเทปต่างๆนะคะนี่ เห็นไหมคะลูกค้าลองมาดูกันสายยงสายยางอะค่ะมาเดี๋ยวเราจะใกล้จะจบคลิปนี้นะเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนบางคนบอกว่าเรามีแต่ข้อต่อขายเหรอเรามีท่อด้วยมาที่สุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันใหม่ <laughs> สำหรับท่อนี่คือค่ะ นี่คือคลังเราเดี๋ยวต่อไปจะมีของมาเยอะกว่านี้นะนี่คือท่อบางทีลูกค้ามาหาเราขายยกเส้นเนาะแต่ลูกค้าให้ช่วยตัดให้ได้บางทีมันเอารถมาไม่ถึง
ใช่ครับ
นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับอังซอรี่นะคะหรือว่า มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ สาขาสองสาขาควนลังลูกค้าท่านไหนสนอกสนใจก็เข้าไปดูในเพจร้านได้นะคะวันนี้เป็นการแนะนำร้านเบื้องต้นนะเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันในคลิปหน้าที่เราจะโปรโมทสินค้าว่ามีตัวไหนบ้างของเราบอกก่อนเลยว่ามีโปรโมชั่นทุกๆเดือนก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะกับ มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ สาขาควนลังแล้วก็ มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ by อังซอรีสาขาหนึ่งในเมืองคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ